เอาเป็นยังไง
โอเคคลิปเต็มเลย
ค่ะสำหรับลูกกระต่ายนะคะ หรือกระต่ายอนุบาลนะคะ เราต้องหมั่น ทำความสะอาดให้เขาด้วยนะคะสำหรับ น้องผู้หญิงนะคะ ตอนนี้น้องเป็นผู้หญิงนะ เขาก็จะฉี่ไม่เหมือนตัวผู้นะคะ ด้านใต้ท้องเขานะคะ บางทีฉี่ หรืออึนะคะ ก็จะเลอะใต้ท้องเลอะหางนะคะ คอยหมั่นเช็ดทำความสะอาดนะคะ เช็ดด้วยอย่างนี้ค่ะกระดาษทิชชู่ ชุบน้ำนะคะ ไม่ต้องจับน้องอาบน้ำนะเดี๋ยวน้องท้องเสียนะเดี๋ยวน้องก็ช็อกได้นะคะ แค่เช็ดจุดที่เป็นสกปรกนะคะ แล้วก็ ผ้าที่ใช้เช็ดนะคะ ให้แนะนำเป็นทิชชู่ดีกว่านะคะ หรือสำลีนะคะเพื่อความสะอาดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องติดเชื้อนะคะ อ๋ออย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นนะไม่เข้าใจอย่าดิ้นนะ อันนี้น้องก็เป็นเด็กดีนะคะ ตัวนี้นอนไม่ทำเลย เนี่ยค่ะ คราบอึคราบฉี่อะค่ะ ติด เช็ดออกมาก็จะ พอใช้ทิชชู่ชุบน้ำเปียกเช็ดแล้วนะคะ สำคัญเลยนะคะ เราก็ต้องใช้ทิชชู่แห้งนะคะ เป่าให้แห้ง ใช้ทิชชู่แห้งนะคะ เช็ดให้แห้งนะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องเป็นเชื้อรา ความสะอาดสำคัญมากนะคะ เดี๋ยวไม่ค่อยสาลูกโอ้ย ไม่อยากนอนแล้วเหรอ นะคะดูหน้า ดูหน้านะคะ